Day ครับ จากสัปดาห์ที่แล้ว มีข่าววันพฤหัสศุกร์ทำให้ราคาทองคำขึ้นมาครับ เกี่ยวกับตัวเลขการขอยื่นสวัสดิการการว่างงาน เกี่ยวกับตัวเลขใบอนุญาตก่อสร้างรายงาน เกี่ยวกับใบอนุญาตก่อสร้างต่างๆครับทำให้ราคาทองคำมีผล ดันราคาขึ้นมาครับจากอาทิตย์ที่แล้ววันที่ สิบแปด สิบเก้า สิบเจ็ด สิบแปด ครับ มองว่าทองยังเป็นขาขึ้นครับ แล้วมีการคาดการณ์ว่าราคาทองคำจะสูงขึ้นอีกครับ ตอนนี้ time frame day ครับ แท่งสุดท้ายเป็นแท่งสีเขียว เต็มแท่งเลยครับ จะมองว่าทองคำยังเป็นขาขึ้นแล้วเป็นเทรนขาขึ้นแล้วมีการคาดการณ์ว่าราคาทองคำยังสามารถขึ้นต่อไปอีกครับ ซึ่งถือว่าสูงมากครับ ซึ่งที่แล้วนี่ทองคำทำ new high ที่สองเจ็ดสองสองครับยังมองภาพใหญ่ Market Structure จะเป็นขาขึ้นครับ ของราคาทองคำครับ เพราะราคาทองคำขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลา สิบหก สิบเจ็ด ปิดแท่งเป็นแท่งสีเขียว แล้วก็วันศุกร์ที่ สิบแปด ปิดแท่งสีเขียวเหมือนกันแต่ราคาขึ้นมาทำ new high ใหม่ แล้วก็ย่อตัวลงมา ตอนนี้ราคาทองคำที่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์สหรัฐครับ ใน time frame day ครับยังเป็นแท่งสีเขียว ยังมองว่าเป็นขาขึ้นครับ แต่ทองต้องแผนของสัปดาห์ต่อไปสัปดาห์ที่เอ็ดก็มาวางแผนครับ มาดู time frame สี่ชั่วโมงกัน time frame ชั่วโมง ที่ผมตีไว้เป็นฟิโบนัชชีครับ ในการตีฟิโบนัชชีก็เพื่อให้เรารู้ว่า ราคาทองคำสามารถที่จะขึ้นไปต่อได้อีกสูงแค่ไหน แล้วก็เป็นการใช้ indicator เครื่องมือในการคาดการณ์ว่ามีแนวโน้มในขาขึ้นหรือขาลง ซึ่งตอนนี้เป็นแนวโน้มขาขึ้นในเทรนขาขึ้นเป็น uptrend ครับ และฟิโบสามารถที่บอกได้ว่า แนวรับแนวต้านต่อไปเป้าหมายที่ราคาเท่าไหร่ครับ ตอนนี้อยู่ time frame สี่ชั่วโมงครับ ยังมองว่าเป็นขาขึ้นครับใน time frame ชั่วโมง จากฟิโบนัชชีที่ผมตีครับใน time frame สี่ชั่วโมงก็มี เป้าหมายราคาใน Fibo ครับ หนึ่งจุดหกหนึ่ง อยู่ที่ราคาทองคำที่ สองจุดเจ็ดสามห้า ดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็ เปอร์เซ็นต์ที่ สองจุดหกหนึ่ง ราคาทองคำเป้าหมายต่อไปที่ สองจุดเจ็ดห้า ครับดอลลาร์สหรัฐ ราคาทองคำสามารถที่จะวิ่งขึ้นอีกได้อีกครับ ตอนนี้อยู่ time frame ชั่วโมง ราคาทองคำปัจจุบัน ตอนนี้ที่ราคา สองจุดเจ็ดสองหนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐครับ ปิดแท่งเทียนเป็นแท่งสีเขียว แล้วก็ทำทำแนวโน้มเป็นขาขึ้น แล้วก็เป็นแท่งสีเขียว สี่ ชั่วโมงติดต่อกัน หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง แท่ง สอง แท่ง สาม แท่งครับ มองว่าทองคำเป็น เทรนขาขึ้นอยู่ครับ มาดู time frame หนึ่งชั่วโมงกัน ครับจับ time frame หนึ่งชั่วโมง ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นครับ แต่ทองต้องวางแผนในสัปดาห์ต่อไปที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม การวางแผนการเข้าเทรดของราคาทองคำก็ต้องกำหนดจุดออเดอร์เข้าออเดอร์ที่ชัดเจน มี ที พี หนึ่ง ที สอง แล้วก็ เอส แอล ที พี หนึ่ง ห้าร้อยจุด ที พี สอง ห้าร้อยจุด เอส แอล พันจุดครับ เรามาดู position ฝั่งซื้อกันครับในขา buy ตอนนี้ราคาทองคำ เอส แอล พันจุดครับ สองเจ็ด ที พี ก็ สองเจ็ดสามหนึ่ง พันจุด ในการวางแผนการเทรดทองในสัปดาห์หน้าสัปดาห์ที่เอ็ดก็ มองเป็นขา buy ครับ ตอนนี้ time frame สี่ชั่วโมง อาจจะมีการสวิงของราคาในสัปดาห์หน้าก็ถ้าเกิดสัญญาณ แท่งเทียนเส้นสีแดงใน time frame หนึ่งชั่วโมงสี่ชั่วโมงก็อาจจะเปิดออเดอร์ sell ทำ กำไรขาลงนะครับ ก็ต้องวางแผน ที พี เหมือนกัน ที พี หนึ่ง ที พี สอง เอส แอล เหมือนกันในการทำกำไรขาลง ในช่วงสวิงของราคาในกลางสัปดาห์ เชื่อว่าทองอาจจะมีการทำ new high ใหม่ เพราะมีการคาดการณ์ว่าราคาทองคำจะมีการขึ้นขึ้นต่ออีกครับ ถ้าเกิดการสวิงราคาแล้วก็ทำทำกำไรขาลงนะครับ เปิด sell แต่เชื่อว่าในภาพรวม Market Structure จะเป็นขาขึ้นครับ เราสามารถที่จะทำกำไร ขาขึ้นได้ครับ แล้วก็ถ้ามีการ สัญญาณสัญญาณแรงขายก็ทำกำไรสั้นๆได้ครับ มองว่า ทอง ยังขึ้นต่อได้ครับ ในสัปดาห์หน้าเนี่ยเปิด buy เป็นหลักครับ มี time frame ชั่วโมงครับ ในกลางสัปดาห์อาจจะมีการสวิงก็ได้ครับ ก็ทำกำไรเปิดออเดอร์ sell ได้ครับสั้นๆ มีการกำหนดจุดออเดอร์ชัดเจนมี ที หนึ่ง ที สอง เอส แอล เหมือนเดิมครับ เพื่อทำกำไรอย่างชัดเจนแล้วก็เป็นระบบครับ แต่มองว่าทอง ยังเป็นขาขึ้นอยู่ครับ สัปดาห์อาจจะเป็นมีการสวิงก็ทำเปิดออเดอร์ sell ได้ครับห้าร้อยจุดพันจุด แต่มองว่าภาพใหญ่จะเป็นขาขึ้นอยู่ครับในเทรนขาขึ้น การวางแผนการเทรดทองก็ต้องมีจุดเข้าได้ชัดเจนที่เป็นหนึ่ง ที่สอง เอส แอล เหมือนเดิม เพื่อได้กำไรแล้วก็เก็บกำไร จะได้เทรดได้อย่างต่อเนื่องและระยะยาวแล้วก็ต้องระมัดระวังในการ ลงทุนนะครับ ไม่ over lot over trade ครับแล้วก็ จะไม่ต้องล้างพอร์ตครับ เรามาดูข่าวอเมริกากันครับในวันในสัปดาห์หน้าวันที่ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมว่ามีข่าวอะไรบ้างในตลาดอเมริกาอเมริกาเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็น ถึงตีสามครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดข่าวอเมริกามีสามทุ่มครับเราจะรายงานตัวเลขเศรษฐกิจ แล้วก็วันอังคาร ที่สองตุลา มีข่าวสามทุ่มรายงานตัวเลขดัชนี ภาคการผลิตครับของริชมอนด์ ก็มีผลต่อทางทองคำเหมือนกันอาจมีการสวิงในช่วงกลางสัปดาห์ วันที่สามตุลาคม มีการออกพูดของบรอแมนครับคณะกรรมการนโยบายการเงินของเฟดครับก็น่าจะ ต้องมา set set ระบบอีกทีในการเทรดครับเพราะว่า น่าจะมีการประกาศตัวเลขต่างๆครับของบรอแมนครับ วันที่สามตุลาคมวันพุธครับต้องลอง วางแผนการเทรดใหม่ครับว่า แท่งเทียนหรือว่าภาพรวมของกราฟ ยังเป็น เทรนขาขึ้นหรือว่ามีการส่งสัญญาณแรงเทขายในกลางสัปดาห์หรือเปล่า ครับ สามารถที่จะทำกำไรสั้นๆได้ครับในช่วงขาลงการสวิงของราคา ถ้ากราฟยังเป็นขาขึ้นก็เปิด order buy วันที่ยี่สิบสี่ ตุลาคม มีข่าวช่วงช่วงทุ่มครึ่งครับเกี่ยวกับรายงานดัชนีของเทียโก้ครับ แล้วก็ รายงานเกี่ยวกับจำนวนการขอยื่นสวัสดิการการว่างงานครับ วันพฤหัสนี้มีผลต่อราคาทองคำแน่นอนครับห้าร้อยจุดพันจุดครับอาจจะเห็น new high ใหม่ครับในสัปดาห์หน้า ก็ต้องดู ภาพรวมของตลาดแล้วก็ดูกราฟ ว่ากราฟยังเทรนขาขึ้นหรือขาลงครับแล้วก็มีแรงซื้อขึ้นแค่ไหนครับในการวางแผนการเทรด ต้องมีการวางแผนการเทรดอย่างชัดเจนกันมีจุดเข้าเดอร์มี ที พี หนึ่ง สองหรือว่าจะ run trend มากกว่านั้นก็ได้ครับอาจจะพันจุดสองพันจุดก็ได้เพราะว่าภาพใหญ่จะเป็นขาขึ้นอยู่ครับ แล้วก็ตัวเลขการ ซื้อขายบ้านใหม่ประจำเดือนในวันพฤหัสก็มีผลต่อราคาทองคำในข่าวสามทุ่มสามทุ่มครึ่งแล้วก็สี่ทุ่ม วันศุกร์ที่ห้าตุลาคม มีข่าวอเมริกา เหมือนกันครับ ช่วงทุ่มครึ่งครับรายงานตัวเลข เกี่ยวกับสินค้าต่างๆมีผลราคาทองคำแน่นอนวันศุกร์พฤหัสศุกร์ครับก็มาวางแผนการเทรดใหม่ มีจุดเข้าได้ชัดเจนที่หนึ่งสอง เอส แอล แล้วก็ การพิจารณา time frame ในการ เข้าเดอร์ก็ไล่จาก time frame ใหญ่ไปสู่ time frame เล็กครับตั้งแต่ time frame day สี่ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง สามสิบนาทีสิบห้านาทีแล้วก็ห้านาทีในการพิจารณาว่า กราฟอยู่ในเทรนขาขึ้นขาลงแล้วก็ส่งสัญญาณซื้อหรือขายในการเข้าเดอร์ ใช้สัญญาณห้านาทีสิบห้านาทีในการเข้าเดอร์ว่า แรงซื้อแรงขายเกิดหรือยังเกิดแรงซื้อก็สามารถเปิด buy เข้าออเดอร์ได้ครับในการทำกำไร แล้วก็แล้วในการเทรดสั้นก็ใช้ สัญญาณห้าทีสิบห้านาทีหรือสามสิบนาทีในการเข้าเดอร์นะครับในการเปิดเดอร์ sell หรือ buy ใน time frame ในเวลานั้นๆครับในแท่งเทียน เอ็ม ห้า เอส สิบห้า time frame ครับในการพิจารณาเข้าเดอร์ครับ จาก time frame เล็กสู่ time frame ใหญ่ห้าทีสิบห้าที ในการเข้าเทรดเข้าเดอร์ครับแต่เราต้องมีแผนการเทรด มี ที พี มี เอส แอล ในการวางแผนการเทรด ครับ นี่คือแผนการเทรดทองคำครับในสัปดาห์ที่เอ็ดตุลาคม ต้องมีระมัดระวังครับในการเทรดครับเพราะว่า เราต้องดูสัญญาณตั้งแต่ time frame ใหญ่สู่ time frame เล็กครับตั้งแต่ time frame day สี่ชั่วโมงชั่วโมงในการดูภาพใหญ่ของตลาด time frame ใหญ่เป็นหลักแล้วก็ในการเข้าเดอร์ก็ดู time frame เล็กห้าทีสิบห้าทีสามสิบนาที หรือว่าทองมีแรงซื้อแรงขายแล้วก็พิจารณา time frame ใหญ่ประกอบ ว่ามันสอดคล้องกันหรือเปล่าว่า time frame ใหญ่อยู่ในขาขึ้นหรือขาลงหรือว่าอยู่ในขา อยู่ในช่วง เวลาไหนของตลาดช่วงตลาดอเมริกาหรือว่าในช่วงกลางวันตลาดยุโรปเอเชีย เพราะว่า ตลาดอเมริกาจะมี volume มากครับในการซื้อขายในการส่งสัญญาณ สัญญาณของ time frame มีแรงซื้อแรงขายเยอะครับ เพราะว่ามีนักลงทุนใน ตลาดเทรดทองคำเยอะในช่วงตลาดอเมริกาครับ ตลาดอเมริกาจะน่าเทรดมากครับเพราะว่า low volume ในการเทรดสูงครับ ก็ต้องมีการวางแผนการเทรดชัดเจนว่าอยู่ในเทรนขาขึ้นหรือขาลง แล้วการเข้าออเดอร์ก็พิจารณาจาก time frame ใหญ่ time frame day สามสี่ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงในการเข้าออเดอร์ แล้วก็ดู time frame เล็กประกอบ เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า ประกอบในการเข้าออเดอร์ครับ ต้องไม่เอารถเอาเลิศเอาเทรดครับ จะได้ไม่ต้องล้างพอร์ตครับทำกำไรอย่างเป็นระบบ ที พี หนึ่ง พี สอง ครับ แล้วก็ เอส แอล ครับ ก็ นี่คือการวางแผนการเทรดทองในสัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมครับ ขอบคุณมากที่ติดตามครับ สวัสดีครับ